ชวนงูเหลือมนะครับ
ต่อไปค่ะ อีก3คนสุดท้าย
กรุงเทพ
กรุงเทพ
584
584
066
066
8734
8734อย่า สุกัญญาโสธาสมบัติ ต่อไปค่ะ
กรุงไทย
กรุงไทย
138
138
046
046
3262
3262ณัฐพร กมลฉ่ำ
สวัสดีนะครับ300กว่าท่านตรงนี้อ่ะตัวแรกเป็นเลขอะไรอ่ะ
อีกคนนึง
หนึ่งคนสุดท้ายนะครับใครได้แล้วพิมพ์คำว่าได้แล้วนะครับเนาะพี่หนอใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจครับลุ้นต่อในวันพรุ่งนี้นะครับหรือว่าลุ้นต่อในไลฟ์สดที่2นะฮะ
โอเค
090
เดี๋ยวไลฟ์สดที่2เราแจกอีกนะพี่นะ
965
ไลฟ์สดที่ 2เราแจกอีก
965
4916
ครับนะฮะ
4916 ลดาพัฒน์แสนดา
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วครับนะฮะ10รางวัลเดี๋ยวใครไม่ได้ลุ้นต่อในไลฟ์สดที่2นะพี่นะใครไม่ได้ไลฟ์สดที่2เรามีแจกอีก10รางวัลพี่นะครับ ไลฟ์สดที่2เราแจกอีก10รางวัลครับคุณพี่นะครับเอาให้ครบแหละ นะใครที่มาดูก็ได้ไปใครไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับ นะฮะลุ้นกันนะครับว่าตัวเลขจะออกมาในทิศทางใดนะใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับคุณพี่นะครับเดี๋ยวรอไลฟ์สด ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราแจกอีก10รางวัลนะครับใครที่ไม่ได้นะครับเงินขวัญถุงจากผมนะครับให้จิ้ม add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดนะฮะไปรับเครดิตฟรี50 บาทจำนวน30รางวัลนะพี่นะ30 บาทเอ้ย50 บาท30รางวัลลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ
แต่ มันกดไปได้วะ
เออบางทีมันก็กดไม่เห็นรูปเราแต่มันขึ้นนะ
กดบ่ขึ้นอ่ะมันต้องออกแล้วเข้าใหม่
ขอบคุณค่ะเฮียนะคะให้ปังๆเลยยิ่งขึ้นไปนะคะครับผมนะเป็นเงินเล็กน้อยนะพี่นะเอาไปต่อทุนนะครับเอาไปต่อทุนได้นะครับ ใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจจะลุ้นต่อในไลฟ์สดที่2นะครับไลฟ์สดที่2นะครับ แจกอีก10รางวัลนะครับวันหนึ่งเราจะแจกอยู่ทั้งหมด20รางวัลนะฮะหวยอะไรครับเพิ่งมาดูค่ะอันนี้เป็นหวยฮานอยนะพี่นะต่อยันลาวได้เลยนะครับนะฮะแต่ว่าลาวผมจะจุดให้อีกหนึ่งแท่งนะพี่นะ นะครับ เดี๋ยวลาวพัฒนาเดี๋ยวเราจุดให้อีกหนึ่งแท่งนะครับธูปแท่งแรกสามารถยิงยาวได้ยันถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ ใครกลัวไม่มีเวลาดูไลฟ์สดที่3ของผมนะฮะอันนั้นเป็นช่วงของลาวพัฒนานะพี่นะ เอาเหรอ เบิร์ดประแพรวให้อ่ะ
200กว่าไอ้แม่
มาแจก
ฮะ
เอามาแจก
ไม่ได้ฟัง
นะครับ470ท่านนะฮะสวัสดีจ้าไม่เคยได้กับใครเลยค่ะนะได้กับเฮียคนแรกนะฮะสาธุจะร่วมทำบุญค่ะโอเคครับฮานอยนะจ๊ะนี้เป็นฮานอยครับคุณพี่สามเพื่อไปแทงได้ทุกหวยครับนะทูบนะฮะได้แล้วได้อีกไหมคะนะ เสียงเหมือนไม่สบายเลยค่ะนะฮะ ไอครับนะฮะ I love you อ่ะ เสี่ยวไปอีก นะฮะไลฟ์สดที่2เดี๋ยวเราแจกอีก10รางวัลนะพี่นะ500ท่านตรงนี้กับสวัสดีนะครับไลฟ์สดที่2เราแจกอีก5อีก10รางวัลนะฮะ <coughs> สวัสดีจ้าคุณน้องนะสวัสดีจ้าพี่น้ำทิพย์นะครับ ใครได้แล้วเนาะเดี๋ยวแอดมินจดชื่อไว้หมดแล้วนะครับเดี๋ยว ให้คนที่ยังไม่ได้บ้างนะครับเนาะ <coughs> อ่ะตัวสุดท้ายจะออกมาเป็นเลขอะไรนะพี่นะตัวสุดท้าย ออกมาเป็นเลขอะไรเดี๋ยวลุ้นกันเลยนะครับ เห็นเลขธูปปุ๊บอย่าเพิ่งออกไปไหนนะเดี๋ยวรอแคปจากผมก่อนนะเดี๋ยวรอแคปจากผมก่อนนะพี่นะวันนี้มาเร็วนิดนึงนะฮะกราบขอประทานอภัยนะครับ
ต้องเอากาแฟไป
นะครับรอรอบ2จ้าโอเคครับนะฮะ คนละแชร์นะฮะแล้วก็แอดไลน์นะครับ50 บาท30รางวัลนะฮะ50 บาท30รางวัล นะฮะใครจะได้รับนะครับแอดไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดไปเลยบอกว่ามารับเครดิตแทงฟรีนะครับยังไม่เคยได้ค่ะนะฮะอาจใจเย็นนะครับนะเราที่ให้ทีมงานแอดมินเราดูนะครับนะฮะ ไลน์นี้อดนะฮะรอไลน์หน้าก็ได้ใช่ไหมพี่เบียร์จ้านะฮะ ให้แอดมินเป็นคนในนี้นะครับ278หรือเปล่าครับนะฮะ580ท่านขอบพระคุณค่ะ
เขาปันก็คุยเบียไป
ตามใครก็ไม่ปังตามเฮียปังทุกครั้งขอบคุณครับพี่อนัทชยานะฮะขอบพระคุณครับ
โอ้ยแล้ว
มาทำให้
เมื่อวานก็เกือบแตก3ตัวอยู่นะ เฉียดไปเฉียดมาเฉียดไปเฉียดมาผมงงมากแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งอยู่งั้นอ่ะ งงมากแม่ นะครับโอเคนะฮะ เดี๋ยวเราขออนุญาตทำเม็ดเดียวให้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราให้แคปกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้แคปแล้วนะฮะ
น้ำตกก่อนน้ำย่อยเตี้ยนะเฮา
ที่หวานเอาไป ยายเป็นเพื่อนเล่นเลย
ปวด ปวด อืม ไปรับผมใหม่ตัว แต่ว่าเป็นไหนวะ ฮะ นึกว่าฉีดวัคซีนแล้วอย่ามาหู นึกว่ามาเพศแล้วนะ
พักแขน
แต่ไม่พักเอว
พักให้
อืม
ใครพร้อมพิมพ์พร้อมรอได้เลยนะครับ จ่อให้สักครู่ครับนะฮะ
อืม เอา จบแล้ว มันจบไปแล้วเหรอ
เมื่อวานเข้าเม็ดเดียวนะจ๊ะ <coughs> อ่ะพร้อมนะครับพร้อมเนาะ อ่ะแคปได้เลยจ้า <coughs> แคปได้เลยครับนะฮะ ได้แล้วค่ะ50 บาทโอเคจ้า รับเครดิตฟรี50 บาทกับลิงก์ที่ปักหมุดนะฮะวันนี้ขอแตก3ตัวนะเมื่อวานเฉียดไปเฉียดมาคุณพี่ เมื่อวานเลขอะไรอ่ะเฉียดไปแต้ม